ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาเชียร์ในวันนี้ครับเป็นบรรยากาศที่สุดยอดแล้วก็ถ้วยใบนี้ให้กับพวกคุณครับย่า
ควันหลงจากศึก AFF Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ที่ทีมชาติไทยสามารถคว้าแชมป์สมัยที่ เจ็ด มาได้อย่างสวยสดงดงามนะครับ มีประเด็นหนึ่งที่ได้มีการเผยแพร่ทางโลกโซเชียลมีเดีย ก็คือภาพของคู่รักคู่หนึ่ง ซึ่งฝ่ายชายเป็นชาวไทยและฝ่ายหญิงเป็นชาวเวียดนาม ซึ่งต่างคนนะครับก็สวมชุดทีมชาติของตัวเองเข้ามาเชียร์ฟุตบอลในครั้งนี้ด้วย ซึ่งสื่อของทางเวียดนามนะครับได้มีการรายงานว่าหญิงสาวชาวเวียดนามคนนี้มีชื่อว่าไมค์ โดยสาวเวียดนามผู้นี้นะครับได้มีการอาศัยและทำงานอยู่ในประเทศไทย หลังจากที่เธอได้เดินทางมาเป็นอาสาสมัครในประเทศไทย แล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้มีการพบกับคุณผู้ชายชาวไทยท่านนี้นะครับ แล้วก็ได้มีการแต่งงานกันมาเป็นระยะเวลา สอง ปีแล้ว โดยช่อง YouTube ของเวียดนามช่องหนึ่งนะครับได้มีการสัมภาษณ์คู่รักคู่นี้ โดยเป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Star Talk Video News ซึ่งได้มีการสัมภาษณ์คู่รักดังกล่าว โดยมีการตั้งชื่อวิดีโอไว้อย่างน่ารักนะครับว่า เมื่อแฟนบอลไทยมีเมียเป็นคนเวียดนาม โดยทางฝ่ายชายนะครับได้มีการสัมภาษณ์กับช่อง YouTube ของเวียดนามไว้ว่า ผมมาจากประเทศไทย ผมพูดภาษาเวียดนามได้นิดหน่อย และผมพบเธอที่ประเทศไทย และตอนนี้เราอยู่ด้วยกันมา สองถึงสาม ปีแล้ว และเราเพิ่งแต่งงานกันเมื่อปีที่แล้ว ต่อคำถามที่ว่าคุณคิดว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรระหว่างไทยกับเวียดนาม ซึ่งทางฝ่ายหญิงนะครับได้บอกว่าเวียดนามจะชนะ ซึ่งเมื่อคุณภรรยาตอบเช่นนี้นะครับ คุณผู้ชายก็เลยตอบคำถามแบบเกรงใจภรรยาเล็กน้อยนะครับ โดยเขาบอกว่า ผมว่ามันก็โอเคนะ ผมรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย แต่โอเค เวียดนามจะชนะก็ได้
In Thailand.
Vietnam vô địch.
It's okay. Yeah, I feel very excited.
ซึ่งก็น่าเห็นใจคุณผู้ชายคนนี้นะครับ นอกจากนี้ฝ่ายชายยังได้บอกเพิ่มเติมอีกนะครับว่า ผมคิดว่าเมื่อผมกลับถึงบ้านเวียดนามจะชนะ แต่สำหรับวันนี้นั้นมันไม่มีทาง และนอกจากนี้นะครับ ฝ่ายชายยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ไม่ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น เราจะเฉลิมฉลอง ไม่ว่าไทยหรือเวียดนามจะชนะ ทางผู้สื่อข่าวเวียดนามยังได้ถามพวกเขาทั้งคู่เพิ่มเติมนะครับ ว่าผลสกอร์ของคืนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งทางคุณไม้นะครับได้บอกว่าเวียดนามจะชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง
Vietnam vô địch, right?
It's okay, Vietnam voted. Just yeah, when we when we when we come home, Vietnam voted, but today no.
ส่วนทางด้านฝ่ายชายนะครับได้ตอบคำถามว่าไทยจะชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ซึ่งจะเกิดจากการยิงของธีราทรบุญมาทัน
วันนี้ไทยแลนด์ชนะแน่นอน อุ้มธีราทร
ซึ่งคุณผู้ชายก็ทายผลได้อย่างแม่นยำมากนะครับ ครับผมและเมื่อเรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคู่รักคู่นี้ไว้เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันสักนิดนะครับว่าชาวเวียดนามเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า หวังว่าทั้งคู่จะไม่เสียอารมณ์เพราะว่าการแข่งขันแมตช์นี้นะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับไทยที่ป้องกันแชมป์สำเร็จ มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อไปครับ ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า ผมก็รักภรรยาของผม หวังว่าพวกเขาทั้งคู่จะร่วมเฉลิมฉลองกันได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ไทยดีกว่าก็ได้แชมป์ไป ไม่มีอะไรต้องเสียใจ เราแค่ต้องพยายามให้มากขึ้นเท่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้มันก็ไม่สำคัญสำหรับฉัน หวังว่าสิ่งนี้จะไม่ใช่เรื่องบาดหมาง เราคือเพื่อนกัน จิตวิญญาณแห่งกีฬาไม่ได้มีไว้เพื่อพ่ายแพ้ แต่ว่าให้ผู้คนบนโลกนี้ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขียนสั้นๆไว้นะครับว่า พวกเขาน่ารักมากๆ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ภรรยาของเขาสวยมาก แถมเขายังทายถูกด้วยว่าไทยจะชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้กล่าวถึงฝ่ายชายนะครับ โดยเขาบอกว่า ผู้ชายไทยคนนี้เขาฉลาดมาก ภรรยาของเขาก็น่ารัก ภรรยาชาวเวียดนามนั้นน่ารักเสมอ ขอยินดีด้วยทั้งเธอและสามี ขอให้อยู่ร่วมกันเป็นสุขเป็นร้อยร้อยปี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ โอ้พระเจ้า เขาบอกว่าไทยจะชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ และประตูโดยธีราทร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ทั้งสองคนน่ารักมาก ขอให้พวกเขาทั้งคู่มีความสุข มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้เข้ามาแสดงความเป็นห่วงฝ่ายหญิงเล็กน้อยนะครับ เขาบอกว่า หากคุณมีปัญหาใดๆหลังจบเกม ขอให้คุณกลับมาที่เวียดนาม เวียดนามยินดีต้อนรับคุณเสมอ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขียนไว้สั้นๆนะครับว่า ขอให้พวกคุณทั้งคู่รักกันนานๆ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ โดยท่านนี้เป็นชาวไทยนะครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า มีภรรยาเป็นคนเวียดนาม ขอให้มีความสุขตลอดไป สามีเชียร์ทีมไทย ส่วนภรรยาเชียร์เวียดนาม ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับนะครับ โดยเขาบอกว่า ใช่แล้วพวกเขาน่ารักมาก ยินดีกับประเทศไทยจากเวียดนาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆ แต่ว่าได้ใจความนะครับ โดยเขาเขียนไว้ว่า make love not war มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ขอให้คุณโชคดีในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยเยี่ยมที่สุด ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า เขาทายผลแม่นจริงๆ
โอเค วันนี้ไทยแลนด์ชนะแน่นอน อุ้มธีรทร
มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า บอลแพ้เมียไม่แพ้ ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับความคิดเห็นนี้นะครับ โดยท่านนี้เขาเขียนไว้ว่า บอลจบแต่เมียไม่จบ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ก็เลยได้กินหม้อไฟไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า คืนนี้เวียดนามโดนแทงยับแน่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ผู้ชายเวียดนามจะแต่งงานกับผู้หญิงไทยได้อย่างไร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้ได้ออกมาระบายความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูวิดีโอนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า ผมรู้สึกเจ็บปวดมาก โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันอีกสักสองความคิดเห็นนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า เป็นเพราะว่าผู้ชายคนนี้มีเมียเวียดนาม เขาเลยไม่กล้าแช่งทีมเวียดนาม โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ โดยชาวเวียดนามท่านนี้ได้ออกมาแสดงความเป็นห่วงพวกเขาทั้งคู่นะครับ โดยเขาบอกว่า ไม่รู้ว่าหลังแข่งพวกเขาจะหย่ากันไหม ครับผม และนั่นก็เป็นเรื่องราวของคู่รักไทย-เวียดนามที่ได้เข้าชมการแข่งขัน AFF Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ที่ทีมชาติไทยสามารถคว้าแชมป์สมัยที่ เจ็ด มาได้อย่างสวยสดงดงามนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ